ซึ่งถามว่าวิกฤตราคาฟองสบู่บ้านในสหรัฐอเมริกาจะแตกเนี่ยมันจะเกิดขึ้นจริงเหรอ Sai ก็ตอบไม่ได้ค่ะ นอกจากข้อมูลที่หามาให้แค่นั้นเอง แต่ถ้าถามว่าถ้าเกิดขึ้นหน้าตามันจะเป็นประมาณไหน อันนี้พอตอบได้จาก reference ที่มันเคยเกิดขึ้นเมื่อไม่นานมานี้ถึงว่าอาจจะไม่เหมือนกันเป๊ะนะคะ ก็คือช่วงตอนที่ราคาบ้านมันเคยพุ่งแรง อันนั้นเป็นฟองสบู่ใช่ไหมเมื่อปี 2006 หลังจากนั้นเนี่ยธนาคารก็คือปล่อยเครดิตแบบง่ายๆ แล้วก็ให้มาตรฐานในการกู้แบบแย่ๆ แบบแทบจะไม่ต้องมีอะไรมาค้ำประกันเลยอะก็คือกู้เงินไปซื้อบ้านได้เลยเพราะทุกคนเชื่อว่ายังไงราคาบ้านมันจะมีแต่ขึ้นกับขึ้นกับขึ้น แต่เรื่องจริงมันก็คือไม่ขึ้นแบบนั้น จนกระทั่งคนแบบผ่อนบ้านไม่ไหว แล้วมันก็เกิดเป็นหนี้เน่าหนี้เน่าจำนองบ้าน mortgage เน่าค่ะ แล้วธนาคารก็ยังเอาไปมัดรวมไอ้หนี้เน่าพวกนั้นเนี่ยนะไปขายให้กับนักลงทุนอีกทอดหนึ่งเรียกว่า MBS ค่ะ แถมยังให้ credit rating MBS แบบ A+ อะไรอย่างนี้ด้วยนะ มันก็เลยทำให้นักลงทุนเนี่ยมาซื้อ MBS หรือว่าหนี้จำนองบ้านในสหรัฐอเมริกาที่ผูกรวมเป็นกองทุนเนี่ยซื้อกันทั่วโลกเลยค่ะ จนกระทั่งมันไปโป๊ะแตกสุดท้ายก็คือเกิดวิกฤต 2008 คนที่อยู่ในสหรัฐอเมริกาจริงๆเนี่ยมันเกิดฟองสบู่แตกไปแล้วแบบจ่ายหนี้กันไม่ไหวยอดผิดนัดชำระหนี้มันสูงขึ้นก็คือคล้ายตอนนี้มากๆ แล้วก็พังกันไป ทั่วหน้าค่ะ ทั่วโลก ซึ่งหลังจากเกิดวิกฤต Hamburger Crisis นะคะ ตอนนั้นราคาบ้านร่วงลงไปติดลบ 50%เลยค่ะ ส่วนตลาดทุนหรือว่า S&P 500 นะคะร่วงลงไปถึง 57%เรียกว่า